ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หมอแคนทิวลี่สิมาแนะนำชื่อของลูกแคนแต่ละลูกนะครับตำแหน่งลูกแคนนะครับ มันมีชื่อประจำแต่ละลูกนี่ ช่างแคนเพิ่นสิเอิ้นว่าลูกนี้ลูกชื่อว่าจั่งใดลูกนี้ชื่อว่าจั่งใดนะครับ อันดับแรกแนะนำชื่อลูกแคนแพซ้ายนะครับ สาเหตุที่เอิ้นว่าแพนะครับ มันก็คือเรียงกันเอาไม้ไผ่มาตีเป็นแคร่เป็นแพนะครับ ก็เลยเอิ้นว่าแพนะครับ แพลอยน้ำสังเกตเบิ่งนะครับว่า เขาเจ้าก็เอาไม้มาตอกมาตีใส่กัน ก็เลยเป็นแพนะครับ <coughs> เป็นเรียงไม้ไผ่คือยังแพนะครับอ่ะข้างซ้ายนะครับ ลูกโป้ซ้ายนะครับก็ตามชื่อเลยครับ เอิ้นว่าโป้ซ้ายนะครับ ลูกที่สองนะครับของแพซ้ายเขาเอิ้นว่าเวียงใหญ่หรือว่าเสียงทีนะครับ เสียงทีนี่เขาเอิ้นว่าเวียงใหญ่นะครับ ต่อไปเสียงเลอันนี้แพซ้ายเด้อพี่น้อง เสียงเลนะครับเขาเอิ้นว่าแม่แก่นะครับ เสียงมีนี่เขาเอิ้นว่าแม่ก้อยขวาครับ แม่ก้อยขวา เสียงฟ้าต่ำนี่เขาเอิ้นว่าแม่ก้อยซ้ายนะครับ เสียงซอนนี่ก็ สาเหตุที่เอิ้นเสียงซอนสาเหตุที่เอิ้น ลายสุดสะแนนนะครับ ผมคิดว่ามาจากส่วนนี้ นำนะครับชื่อว่า ลูกนี้เสียงซอนกับชื่อว่าไอ้ลูกสะแนนนะครับ นี่ลายสุดสะแนนผมคิดว่าเกิดจากตำแหน่งนี้เลยนะครับ อันนี้เสียงซอนเขาเอิ้นว่าแม่สะแนน เสียงฟ้าสูงนี่เอิ้นว่า ก้อยซ้ายนะครับ ตัวก้อยนี่ลูกนี่เขาเอิ้นว่าเศษสะแนนนะครับบ่แม่นก้อยซ้ายเด้ <laughs> ชื่อมันชื่อว่าเศษสะแนนนะครับ เห็นบ่ยังเอิ้นว่าเศษสะแนน ตัวนี้เอิ้นว่าก้อยซ้ายนี่เสียงฟ้านี่ครับเอิ้นว่าก้อยซ้ายครับ ทวนนะครับ อันนี้โป้ซ้ายเสียงโดสูงโป้ซ้าย เสียง ทีเอิ้นว่าเวียงใหญ่ เสียงเลเอิ้นว่าแม่แก่นะครับ เสียงมี เอิ้นว่าแม่ก้อยขวา เสียงฟา เอิ้นว่าแม่ก้อยซ้ายเสียงซอนก็เอิ้นแม่สะแนนนะครับ เสียงฟ้าสูงนี่เอิ้นว่าก้อยซ้าย เสียงนี่เอิ้นว่าเศษสะแนนนะครับ ต่อไปแพขวานะครับแพขวานะครับ ลูกที่หนึ่งเลยเสียงลาต่ำนี่นะครับ เอิ้นว่าทุ่งนะครับทุ่ง ลูกที่สองเสียงโดโดต่ำ โดต่ำเอิ้นว่าเซนะครับลูกเซนะครับ เสียงซอนต่อไปลูกที่สามเสียงซอนเอิ้นสะแนนคือเอาลูกสะแนนนะเห็นว่าลายสุดสะแนนผมมาเกิดจากตัวนี้นะครับ ลูกที่สี่เสียงลาตัวนี้ เอิ้นว่าหับทุ่งนะครับหับทุ่ง นะครับ ต่อไปเสียงที่เอิ้นว่าเวียงน้อย เพราะว่าข้างซ้ายเสียงที่เอิ้นว่าเวียงใหญ่ตัวนี้เสียงที่ก็เลยเอิ้นว่าเวียงน้อยนะครับ ต่อไปเสียงเลนะครับ เอิ้นว่าแกนะครับเอิ้นว่าแกซื่อๆ เพราะว่าเสียงเลตัวนี้คู่มันเอิ้นว่าแม่แกนะครับข้างซ้ายเสียงเลตัวนี้แม่แกตัวนี้เอิ้นว่าแก นะครับลูกแกตัวไปเสียงมีนะครับ เสียงมีเอิ้นว่าก้อยขวานะครับอันนี้ก้อยขวา นี่ ตัวนี้เศษทุ่งนะครับ มันสิเชื่อมโยงกัน นะครับเสียงลา ลาเอิ้นว่าทุ่ง เสียงลาตัวนี้ เอิ้นว่าหับทุ่งตัวนี้ เพิ่นเอิ้นว่าเศษทุ่งนะครับเห็นว่ามันสิไปนำกันนะครับ เสียงโดต่ำเอิ้นว่าเซลูกเซนะครับ เสียงซอนตัวนี้ก็เอิ้นว่าลูกสะแนนนะครับหับทุ่ง เวียงน้อย อันนี้เวียงน้อยอันนี้แกเสียงเลนี่แกนะครับ อันนี้ก้อยขวา อันนี้เศษทุ่งนะครับ พอจำได้บ่ครับพี่น้องนี่ มันสิมีตำแหน่งมันสิมีชื่อของมันนะครับทิวลี่กะย่านว่าบ่ถูกก็เลยเปิดหนังสือเบิ่งกะหนังสือกับไฟล์หนังสือกะเจ้าของเฮ็ดขึ้นมาแหละครับพี่น้องก็รวบรวมจากครูบาอาจารย์รวบรวมจาก สร้างแคนนะครับทางร้อยเอ็ดรู้สึกว่าจะ ทางร้อยเอ็ด สิเอิ้นแบบนี้แต่ว่าคันสร้างแคนทางนครพนมก็สิเอิ้นแบบนึงเด้ครับ เดี๋ยวสิหาข้อมูลมาให้พี่น้องฟังว่าความแตกต่างมัน หลายหน่อยส่ำใดความคือกันมันหน่อยบ่มันหลายบ่นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของสร้างแคนทางร้อยเอ็ด นะครับ นะครับ ลูกแคนแต่ละลูกมีชื่อนะครับ มีชื่อนะครับ ให้พี่น้องได้ฮู้นะครับ บางคนก็อาจจะฮู้แล้ว ผู้ใดสนใจแคนเด้อครับพี่น้อง รีวิวแคนครับ หมอแคนทิวลี่มีแคนจำหน่ายให้ตั้งแต่เกรดฝึกหัดไปหาเกรดปานกลาง เกรดมืออาชีพ ราคาก็จะแตกต่างกันไป เกรดฝึกหัดคีย์ A ก็เริ่มต้นที่ 1,600 บาทนะครับ ก็ให้พี่น้องสืบสานเสียงลำเสียงแคนไว้ซ่อยกันหลายๆนะครับ ซุมื้อนี้หมอแคนก็หดหายไปหลายแล้ว ผู้ใดอยากฝึกหัดแคน อยากเรียนแคนกับหมอแคนทิวลี่ก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง Facebook นะครับ หมอแคนทิวลี่มีกลุ่มสอนแคนออนไลน์ แต่ว่าสำหรับท่านใดซื้อแคนกับหมอแคนทิวลี่ไปแล้ว หนึ่ง ก็สิได้เข้าเรียนฟรีนะครับ เข้าเรียนกลุ่มเรียนแคนฟรี สอง บ่ต้องเสียเงินเข้ามาอีก สอง ก็สิได้ไฟล์โน้ตหนังสือแบบนี้นะครับ บ่แม่นว่าได้เป็นเล่มแบบนี้เด้ ทิวลี่บ่ได้เฮ็ดเป็นเล่มให้แบบนี้ แต่ว่าเข้าไปแล้วมันสิมีไฟล์ PDF เป็นไฟล์หนังสือจั่งซี้ล่ะ อยู่ในเฟซ อยู่ในกลุ่มนะ ให้พี่น้องดาวน์โหลด หรือว่าไปให้ร้านถ่ายเอกสารดาวน์โหลดออกมา แล้วเขาสิเฮ็ด บอกว่าเข้าเล่มหนังสือแบบนี้ให้แหน่ เขาสิเฮ็ดให้นะครับ หมอแคนทิวลี่ได้เฮ็ดตำรา เฮ็ดโน้ตไว้เบิดแล้วนะครับ หลาย มีสุดสะแนน โน้ตสุดสะแนน โน้ตลายใหญ่ ลายน้อย ลายสร้อย ลายเซ มีเบิด มีลายพื้นฐานต่างๆนะครับ กะเฮ็ดไว้ คือชื่อลูกแคนมันหั้นก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่คือพี่น้องสิได้รับถ้าหากสั่งซื้อแคนกับหมอแคนทิวลี่นะครับ มื้อนี้ก็เอามาให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็สิเป็นเรื่องใดนั่นก็โปรดติดตามรับชมรับฟังตอนต่อไปนะครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ให้พี่น้อง ขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ทิวลี่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องหมอลำหมอร้องหมอแคนอีกนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ